อืมยันตะเบ็ดเบิดก่อน เอาจะได้ละ สวัสดีครับ ผมอูสายดันครับ มื้อนี้นะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับ งานซ่อม สี่ห้าสามนะครับ ชาร์ปละลายครับ นี่นะครับ ก่อน ก่อนที่จะถอดนะครับ ผมก็ลืมบอกอย่างหนึ่งครับ ก่อนที่จะแยกเปลี่ยนคาดเปลี่ยนอย่างนะครับ ทุกเทื่อนี่ครับ ต้องมีริมตัวนี้ครับ ตอกฝั่งนี้นะครับ นะครับ ริม ตอกฝั่งนี้ แล้วก็มาตอกฝั่งนี้ครับนี่ ตัวนี้ยังไม่ได้ถอดออกอยู่ครับ ตอนนี้ประกอบแล้วแล้วนะครับ จะถอดแล้วครับ ก่อนที่จะถอดทุกเทื่อนะครับ ให้ใส่ริมนะครับสองอันนะครับ มองไปถึงสองฝั่งครับ เอ่อ นี่นะครับ เครื่องที่มางออกแล้วครับ นี่ครับที่ลือมีสูบหนึ่งนะครับ ที่ชาบละลายครับ แล้วก็สูบซี่ครับ ตัวนี้นะครับ ชาบน้ำมันเครื่องนะครับ มันจะเป็นตะกอนครับ เป็นวุ้น เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งน้ำมันเครื่องเป็นวุ้นครับ นี่ครับ นี่เนาะ นี่นะครับ เนี่ย จะเป็นวุ้นแบบนี้แล้วครับ ผมยังบ่มั่นใจสาเหตุครับ อาจจะเป็นคุณภาพน้ำมันเครื่องบ่ดี หรือว่าประกอบผิดอหย่างหลายอย่างอยู่ครับนะครับ
หมวกมันเอาแบบใดวะหมวกนี่วะ
ตอนนี้กำลังคัดครับ
ได้
นี่นะครับ ตอนนี้คัดแล้วเนี่ย ฟังนี่ครับ
มีสองถุงใหญ่
เรียบกิ๊บ นี่ ตัวนี้นะครับ ชาบไม้ครับ
ให้ถึงก็ได้
สั่งมาผิดจะได้ไปซื้ออันใหม่มาครับ
น้ำหน้าเรือนั่นนะแม่ เออ ถึงก็ได้
ขอเวียงบ่ได้เกิดความเสียหายเนาะ
นะครับ ตอนนี้ก็จะเทสนะครับ อัดไม้
เหตุก่อนล่างอะไร
standard นะ
เพราะว่าขอเวียงบ่มีการเสียหายหลายโอ้ตัวนั้นมันชาบหนานี่ตัวนั้นเนาะชาบซื้อมาผิดชาบเบอร์
ชาเบอร์ยังชาเบอร์ทีมลงคุณแล้ว
เดี๋ยวอยู่ในกระบอก อยู่ในกระราม
อืม
ชาบที่อยู่ในประกับมันเป็นชาบไอ้สแตนดาร์ด มาทานี่
โอ้ยขี้ดิน
อย่ามันเทศแล้วเดี๋ยวแค่ออกตั้งให้มัน ไอ้ลูกสูบ เป็นมือบ่นี่ หัวคือทรงสีหลวมเถอะวะ เดี๋ยวประกบน็อตมันก่อนยังพอประกบน็อตฟังมัน
เออ ขันให้มันแน่นๆ
หลวมแล้วเอาชาเบอร์ใส่รถแล้ว คำมันหลวม พี่เห็นยังอาจจึงปีงอยู่พี่ยังบ่ฮู้ กูว่ามันสิแน่นคือกันเลยทรงทรงนี่
โอ้ยอย่าเอาหลาย โอ้
สั่นเอาซาเบอร์มาใส่ มอน มอนแห้ง
ถ้าเบิกก็ใส่บ่ได้เนาะขยับดู
ขยับบ่ได้แต่ก็มอน ขยับบ่ได้
โอ้ยได้ได้ได้ครับนี่
สั่นนี่จะข้างกัน
ประกอบแล้วครับ ติดแล้วปะ
เพราะมันหลุดออกมันวะ
เดี๋ยวมันไหลลงไปอยู่ในกระบอก
ตัวนี้บ่ได้เปลี่ยนลูกสูบนะครับลูกสูบแหวนเดิม
ก็คันแวนมัน
ควันเราเล่นบ่แม่น
ลูกไหน
ฮะ
ลูกสามลูกสอง
ลูกได้ก็ได้
เอาลูกสามแล้วกัน
ตรงนี้นะครับใส่น้ำมันเครื่อง ไล่แหวนหรอปะ
ยังบ่ไรลืมเอาไร
ตัวใดล่ะ สองอยู่ข้างใด
แขนสองอยู่ทั้งกู
ไม่เห็น
นี่เด้
เห็นแล้วจี เป็นกดน้ำมัน อ่ะ
มันหมุนกับตอนนี้แหละ
อืม พอเนี่ยแล้ว
ลูกสาม
นี่เล็กหน่อยคือเล่นโทรศัพท์ฝากทุกห้องถาม เล่นโทรศัพท์ด้วยนี่
ประกอบชิ้นคอเวียง ชิ้นเดิม ไปหาซื้อบ่มีครับตัวนี้
ต้องสั่งศูนย์
อืม
ฉีดยาอีหยังเนี่ย
สงสัยต้องถาสั่งศูนย์อย่างเดียว
ไปเรียนเนาะหมอ
เจ็บปวดรุนแรงก็ยังบวกอยู่
เอา เอาครับ ตอนนี้กลับประกอบเสร็จแล้วครับกำลังจะเอาไปใส่หัวนะครับ ใส่ฟังหัว
ให้แล้วนะครับ
เอา
เข้าไป เข้าไปมื้อหน้ากูมาหาหัวมันดอกทีนี้ละมื้อหน้าอยู่น้ำประตูตลอดไปลูก
เอา
กะสิยากปานนี้ เห็นหน้าแล้วยากถ้าประกอบหัวนี้จะบาดเป็นยังไงล่ะ
เล็กหน่อยแง่บ่ได้
ครับ ตอนนี้ก็เอาขึ้นได้แล้วนะครับ กำลังเริ่มขัน น็อตเสือนะครับ เพิ่นว่าน็อตหยังก็
ไอ้ยา
เนี่ยจะ
กับเครื่องเขาแท่น เขาโค้ง
คิวที่ติดต่อใช่ไหม
เอาเครื่องเนาะเข้ากับ
บอกทาง
โค้ง
ซัสซีโค้งอืม
โค้งชัสซี
เพราะว่ามีหมายเลขซัสซีพร้อมอยู่นี่
เป็นชัสซีหน่อยๆเนี่ยดำๆ
เป็นตะเปลี่ยนง่ายขนาดซัสซีรุ่นนี้
เบิ่งเบิ่งติดตามเขา เออ เออ หนาอีวินนะมึง ผมโอนมันมีมันเลยเป็นว่างามเลย มันเลยผมมันทรงมันก็ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยว แก้มคือไงเลย เอาไม่ก็ถูกใจ บ่เอาโอนอย่างเดียว เอาโอนบ่เอา เอาไม่โอนเอาไม่ เดี๋ยวน้องนนท์ออกก็ให้โอนมั่งดิอุ้ย เอาโอนโอนโอนมาเร็วมาเร็ว นี่เอาใกล้
นะครับ ตอนนี้ประกอบเรียบร้อยนะครับ เซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องนะครับ เห็นหักครับ เดี๋ยวจะไปซื้อมาใส่ใหม่นะครับ น้ำมันเครื่องเช็คครับ ได้ระดับแล้วครับ
สตาร์ท
เอาสตาร์ทเลย
เอาเลยป่ะ
อ่า
อืมบ่ไปเลย
อืม
เอาป่ะ ถ้าเร่งคือเหยียบบ่เข่า
อืม
โอ้เหยียบได้แล้วมันฝืดตอนแรก
อืม อืมน้ำมันเครื่องยังบ่ขึ้น อืม โอ้ย
มึงไล่ลมโซล่าหรือบ่ แบตสิบ่เบิดก่อนบ่เนาะ
อืมยันตะเบ็ดเบิดก่อน เอา จะได้ละ อืม ไปเลยไปเลย อืม เอา
เอาบ่
อืม อืม
ของมันยังบ่มา
อ่ะ เรียบร้อยครับ อ่า ยังอืด
เรียกเจ้ามา
ไอ้น้ำมันเครื่องมันเขาเลี่ยงแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวขึ้นไปเบื้องข้างบนครับ
น้ำมันหน่อยจ้าจ้า
ตอนนี้โอเคแล้วครับ เดี๋ยวจะดับเครื่องนะครับวอร์มเครื่องแป๊บหนึ่ง ดับไปแล้วครับ
น้ำขึ้นไหลพูดพูด
แต่ว่าโอลิงมันหัวน่ะ